จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง ทำตัวเองทั้ง
เห็นอาจารย์เขาโทรมาบอกว่าแกไม่ไปโรงเรียนหลายอาทิตย์ละ แกหายหัวไปไหนมาโรงเรียนไม่ไปบ้านช่องก็ไม่กลับฮะ
แม่จะอยากให้หนูกลับไปทำไม กลับไปให้คนของแม่เคลมอะเหรอ
แกเลิกพูดจาบ้าๆได้แล้วมีน น้าชัยนะเขาคอยเป็นห่วงแก แกก็ไปอคติกับเขา เอาเป็นว่าถ้าบ้านแกจะไม่กลับนะมันก็เรื่องของแกนะ แต่แกเลิกทำตัวเหลวไหลแล้วกลับไปเรียนได้ไหมฉันเหนื่อยที่ต้องคอยบากหน้าพาแกย้ายโรงเรียนอยู่แบบนี้เรื่อยๆ
หนูว่าหนูคงไม่กลับไปเรียนแล้วอะ หนูจะออกมาหาเงินเอง
คนอย่างแกที่ใช้เงินเก่งซื้อของแบรนด์เนมเยอะขนาดนี้นะ จะเอาเงินที่ไหนมาพอใช้ฮะ เป็นเพราะพ่อแกคนเดียวเลย ตอนมีชีวิตอยู่นะก็ใช้เงินเลี้ยงแกซะจนเสียผู้เสียคนไปหมด และนี่ก็ยังจะไม่เรียนอีกแกจะเอาวิชาที่ไหนมาติดตัวฮะ
ไม่ต้องเรียนหนูว่าหนูก็หาเงินได้ แม่ไม่ต้องห่วง
แกมันก็เอาแต่ความคิดของตัวแกเองต่อไปนี้แกจะใช้ชีวิตยังไงมันเรื่องของแกเลยนะแต่อย่ามาทำให้ฉันต้องเดือดร้อนกันแล้วกันฉันบอกไว้ก่อน
ไม่เป็นไรนะครับใจเย็นๆให้เวลาลูกหน่อย อีกไม่นานคงเข้าใจเอง
โอ้โห ลงเต็มที่เลยนะเที่ยวเนี้ย
ก็มีเงินนะเฮีย ค่อยๆแต่งกันไปใจมันโคตรรักเลยว่ะ
เฮ้ยรวยอะไรมาวะแชร์เฮียบ้างดิเฮียจะได้รวยเป็นเพื่อน
อยากรู้เหรอ นั่งกดนู่นกดนี่ในเว็บอะแป๊บๆก็ได้เป็นหมื่นสองหมื่นแล้วเฮีย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเว็บพนัน โอ้ยไม่เอาว่ะเสี่ยง งานแบบนี้ รวยไม่จริง ไอคนที่รวยอ่ะ เว็บพนันทั้งนั้นแหละ รู้ป่ะ
คดีความคืบหน้าเด็กนักเรียนกระโดดตึกเสียชีวิต หลังจากที่ซื้อของออนไลน์แล้วถูกโกงค่ะ ตอนนี้นะคะ มีเหยื่ออีกหลายรายออกมาแฉว่าถูกโกงจากแม่ค้ารายนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังขยายผลเพื่อสืบหาตัวแม่ค้ารายนี้ ซึ่งณขณะนี้นะคะ แม่ค้ารายดังกล่าวได้ปิดโซเชียลหนีไปแล้วค่ะ
แม่งเหลือ40,000แล้วนะเว้ย
ก็หยุดเล่นกันก่อนได้ปะ
กูเล่นอย่างตานี้มา
อะไรของมึงวะ
ขอตาหนึ่งเร็ว
เออ
แม่งเอ้ย น้ำเงินเชื่อกู20,000
คุณแพ้
มากูเล่นเองออกไป
เฮ้ยแต่มันเหลือแค่20,000แล้วนะเว้ย
เออ20,000ก็20,000ดิวะ ใส่แม่งหมดเลย
มา
เออ
เอาเลยเอาเลย
น้ำเงิน20,000
คุณแพ้
เออวันนี้ ทำไมวะทำไมวันนี้เราเสียแม่งทั้งวันเลยวะ
กูจะไปรู้เหรอเป็นแสนชั่วโมงเดียวแม่งหมด
ใครมันโทรมาวะ
สวัสดีค่ะ คุณคิมหันโชคดี เจ้าของ user B1TH723 ใช่ไหมคะ
ครับ
ทางเว็บ Lucky Go Lucky จะเรียนแจ้งข่าวดีว่า คุณเป็นลูกค้าชั้นพรีเมียม ทางเราขอเสนอโปรโมชั่นให้ยืมเครดิตเงินค่ะ เพื่อใช้ลงทุนต่อในวงเงิน 100,000 บาท ทางคุณคิมหันสนใจไหมคะ
เฮ้ย100,000 บาทเหรอวะเฮ้ยสนใจครับสนใจครับแล้วผมต้องทำไงบ้างครับผม
ถ้าสนใจกดตกลงผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ เงินจะเข้า user ทันทีค่ะ
เฮ้ยโอนมาจริงว่ะ
เอาอะ
เฮ้ย100,000 100,000 ต่อเลย
เอาดิวะ คราวนี้แหละกูแม่งจะเอาเงินคืนมาทุกบาททุกสตางค์
คุณชนะ
ใส่ต่อเว้ยน้ำเงิน
สองเท่าไปเลย
คุณแพ้
รอบนี้ต้องไม่พลาดเว้ย คูณ2แดงแม่งไปเลย
คุณแพ้
เฮ้ย อะไรวะ
รอบนี้แหละ
เฮ้ยหยุดก่อนดีไหม
ไม่ ชนะ2แพ้2รอบสุดท้ายไม่ต้องชนะดิวะ
อ่ะลองดู
เออ
เข้าเว้ยเข้าเว้ยเข้าเว้ย
คุณแพ้
นี่เราหมดตัวแล้วเหรอ
พวกมึงสองคนเอาบัตรมากูไม่จะกู้ต่อเว้ยเอามาดิ
น้ำเงิน
คุณแพ้
อะไรวะ มันโกงปะวะแม่งมั่วปะเนี่ย
เอาใหม่ไว้ใหม่เมื่อกี้น้ำเงินใช่ปะ ตอนนี้แดง
คุณแพ้
ไม่รู้อ่ะ ว่ารอบนี้ต้องเอาให้สุดเว้ย
พอก่อนปะวะ
กูบอกให้เอาให้สุด ไป หมดตัวแดง
คุณแพ้
อะไรวะ โอ๊ย อะไรของแม่งวะ โอ๊ย ไม่จะไปหาเงินมาจากไหนวะ
โทรหาเว็บแม่งเลย ครับผมจะกู้เพิ่มครับ
วันนี้ยอดเครดิตยืมเต็มวงเงินแล้วนะคะ ทางเว็บขอยุติรายการนี้ จนกว่าทางคุณคิมหันจะชำระยอดหนี้ทั้งหมดคืนค่ะ
ยอดเท่าไหร่ครับ
600,000 บาทค่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
600,000อะไรวะ เฮ้ย600,000ก็
ยอดเครดิต 300,000 รวมดอกเบี้ย 50% ค่าประกันความเสี่ยง 25% ค่า service อีก 25% รวมยอดเป็น 600,000 ค่ะ
เฮ้ยมากเกินไปเปล่าวะ
อะไรของมึงเนี่ยมันไม่ใช่ละ
แบบนี้แม่งโกงกันหรือเปล่า
แล้วเราจะหาจากไหนอะ
ไม่จ่ายเว้ย ไม่จ่าย
เงินตั้ง600,000จะไปหาจากไหนมาใช้หนี้พวกมันวะ
เฮ้ย กูว่าพวกเราแม่งโดนแม่งโกงว่ะ เบี้ยวแม่งเลยไม่ต้องจ่าย ยังไงมันก็แจ้งความไม่ได้หรอกเว้ยเพราะแม่งก็ทำผิดกฎหมายเหมือนกันเว้ย
แล้วเราจะทำอะไรพวกมันได้
ทางเดียวที่จะเอาคืนพวกแม่งได้นะเว้ยคือเราต้องเอาเงินออกจากเว็บแม่งให้ได้มากที่สุดเว้ย
งั้นเราต้องทำจ็อบอีกครั้ง มิน ไปหาเหยื่อมา
เออ พี่คะ แต่ว่า2-3 วันนี้อาจจะติดต่อมินไม่ค่อยได้นะคะ พอดี เน็ตมินหมดอะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวพี่จัดการให้นะ
จะดีเหรอคะ
ได้ไม่มีปัญหา
โห ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
เฮ้ย มึงมีชู้กับแฟนกูเหรอวะ ยังไงมิน ยังไง ได้ ไม่ตอบใช่ปะ ได้มึงมานี่มามึงเป็นชู้กับแฟนกูเหรอวะเฮ้ยมึงตอบกูดิวะ
ใจเย็นๆไอ้น้อง
มึงตอบกูดิ
ใจเย็นๆ
แม่งเป็นตำรวจเว้ยหนี แม่งเกือบไม่รอดแล้วไง โชคดีชิบหายเลย
เออ กูว่าเราใช้วิธีนี้ไม่ได้แล้วว่ะ
อยู่ยากแล้วอะทีเนี้ย เอาไงดีอะ ทำไงต่อดีวะ
ไงดีวะ แม่งโทรมาตามทวงหนี้แน่เลยวะ
คิม ไอ้คิม มึงไปลบ user นะแล้วก็ปิดคอมให้หมดเลย หลังจากนี้ จะไม่มีพวกอะไรโลกออนไลน์เว้ย
ได้ กูอยากรู้เหมือนกันเว้ยว่าโลกออนไลน์แม่งทวงหนี้เรายังไงวะ แต่เดี๋ยวก่อนนะเว้ย กูอยากทิ้งทวนอะไรสักหน่อยอะ พวกโกง
สวัสดีครับ คุณคิมหันนามสกุลโชคดีใช่ไหมครับ ครับ
ผมยักษ์จากเว็บ Lucky Go Lucky ครับ
อย่า หนูขอโทษ
อย่ายิงด้วย
อย่า
อย่า
อย่ายิง อย่า ผมกลัวแล้วผมขอโทษ
จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง ทำตัวเอง
เราเหลือเวลาอีกแค่2 วัน เราจะไปหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้พวกมันน่ะ
ถ้าเราหาเองตรงๆไม่ได้ คงต้องยืมมือคนอื่นช่วยว่ะ
กูรู้แล้วเว้ย ว่าใครจะช่วยเราได้
รู้ดีทุกอย่างรู้ดีในคำสอนว่าทำดีได้ดี รู้ดีทุกอย่างไม่อาจหนีหนทางแห่งกรรม แต่ทำไมไม่กลัว เห็นกงจักเป็นดอกบัวเห็นคนชั่วเป็นคนดีทำทุกอย่างเพื่อมั่งมีแม้จะแลกมาด้วยเลือดปล่อยความโลภเข้าครอบงำทำความเลวกันเข้าไปเห็นโรงศพแล้วคิดได้เมื่อมันสาย จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง ทำตัวเองทั้งนั้นสิ่งที่ทำจะหลอกล้อนคุณไปจนวันตาย จงทำความดี